สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำระบบ POS นะครับ ระบบไปรษณีย์ออนไลน์ แล้วก็ระบบจ่ายค่าน้ำค่าไฟครับ ในตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็ระบบนี้นะสามารถเอาไปซื้อไปใช้งาน เอาไปขายต่อ หรือว่าเอาไปทำโปรเจคจบก็แล้วแต่นะครับ จะทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวจะทำระบบ POS ขายหน้าร้านให้ดูก่อนครับ ระบบ POS เนี่ยก็เป็นระบบขายหน้าร้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาตั้งประเภทรายการรายการก่อนนะครับ เช่น ถ้าขายเครื่องเขียนครับ ขายเครื่องเขียนอาจจะเป็น ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นประเภทก็คือเครื่องเขียนอ๋อ ตรงนี้ครับมีซ้ำเครื่องเขียน ต่อมาครับ อยากมีประเภทอะไรก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยครับ ต่อมาเราให้มากำหนดการขายนะครับ ตรงนี้กำหนดการขายก็จะมีบอกแล้วครับ มีสามระบบอยู่ในตัวเดียวกันครับ มีสินค้า มีไปรษณีย์ แล้วก็มีชำระบิลนะครับ มาที่สินค้าทั่วไปก่อนนะครับ อันนี้เราขายเครื่องเขียนนะครับ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดินสอ สอง บี ราคาขายนะครับ อยู่ที่ สิบ บาท อันนี้ขายหน้าร้านนะครับ สิบ บาท เลือกเป็นที่สินค้าคือเครื่องเขียน กดบันทึกครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าสินค้าเข้าหรือเปล่า ก็กดค้นหา กดค้นหาสินค้านะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาครับ เป็นรหัสสินค้านะครับ เป็น ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดินสอ สอง บี ครับ ประเภทสินค้าราคา สิบ บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบของไปรษณีย์กับชำระบิลครับ ทำเป็นอันเดียวกันเลยครับ ตรงนี้ไม่มีก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร พอเสร็จแล้วเราก็ไปที่สต็อกสินค้านะครับ บันทึกสินค้าเข้าระบบนะครับ สต็อก ส่วนใหญ่เราก็ใช้บาร์โค้ดอยู่นะครับ ก็ยิงบาร์โค้ดไปครับ จำนวนที่เข้าสต็อก หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ ราคาชิ้นละ แปด บาท ก็ขายในร้าน สิบ บาท ขายชิ้นละ แปด บาทครับ ก็ ก็กำไร สอง บาท ประมาณนี้ครับ เข้าสต็อก เสร็จแล้วเราก็ไปหน้าการขายครับ คราวนี้เราก็ยิง ยิงบาร์โค้ดนะครับ หรือว่าพิมพ์ลงไป ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นดินสอ สอง บี นะครับ สิบ บาท มีส่วนลดหรือเปล่า ส่วนมีส่วนลด หนึ่ง บาทนะครับ พอเสร็จแล้วเรากดจบรายการขายครับ ก็จะได้ที่บิลมา กดพิมพ์บิลครับ ตรงหัวบิลเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนหัวบิลได้ ก็จะได้มาครับดินสอ สอง บี นะครับ สิบ บาท ส่วนลดหนึ่งบาทเหลือเก้าบาทนะครับ แล้วก็ปริ้นออกมานะครับ พอกดตรงนี้ก็กดทำรายการใหม่เท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่สต็อกครับ นี่ครับก็ต้องเหลือ เก้าสิบเก้า ชิ้นนะครับ เพราะว่าขายไปแล้วหนึ่งชิ้น เสร็จแล้วก็มาดูการขายครับ รายงานการขาย นี่ครับ ต่อมานะครับ มาดู ประเภทการชำระบิลนะครับ เช่น จ่ายค่าปรับ เป็น แซด ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ อ่ะ ค่าปรับขับเร็วเกินกำหนด ค่าธรรมเนียมนะครับ เราก็คิดแล้วแต่ค่าธรรมเนียมของเรานะว่าเราจะให้เราจะคิดค่าธรรมเนียมกี่บาทนะครับ สมมติว่าคิด สามสิบห้า บาท ประเภทสินค้าคือชำระบิลนะครับ กดบันทึก เสร็จแล้วก็ไปทำหน้ารายการขายครับ ตรงนี้เราเลือกเป็นจ่ายบิลนะครับ ตรงนี้เราก็ยิงบาร์โค้ดหรือพิมพ์รหัสลงไปนะครับ แซด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะขึ้นมาเลยครับว่าขับเร็วเกินกำหนด ค่าปรับ ห้าร้อย เบอร์โทรศัพท์ ชื่อผู้จ่ายนะครับ กดพิมพ์บิลนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมา เสร็จแล้วก็ไปดูรายการชำระบิลนะครับ รายงานสรุป ก็จะขึ้นกำไรมา เดี๋ยวดูสรุปทั้งหมด ก็กดตรงนี้ครับ รายงานสรุปทั้งหมด นี่ครับตรงนี้ แต่ตรงที่เรามีส่วนลดเนี่ย เราต้องไปทำส่วนลดเอาเองนะครับ ในระบบบัญชีของเราเอง ที่มีส่วนลดของรายการขายหน้าร้านนะครับ สามารถพิมพ์บิลย้อนหลังได้นะครับ กดพิมพ์บิลออกมาครับ ย้อนหลัง ต่อมากำหนดค่าส่งไปรษณีย์ครับ เราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มการกำหนดค่าส่งไปรษณีย์ แต่ที่จริงเราก็กำหนดไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ใบส่งไปรษณีย์ตรงนี้นะครับ ก็มีไปรษณีย์แบบธรรมดาลงทะเบียนแล้วก็ อี เอ็ม เอส นะครับ สามารถไปกำหนดราคาใหม่ได้ครับ ที่ตรงกำหนดราคาค่าส่งไปรษณีย์นะครับ สมมติว่าเป็น อี เอ็ม เอส นะครับ เราก็จะชั่งน้ำหนักนะครับ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรหัสน้ำหนักนะครับ นี่ครับรหัสน้ำหนักก็คือ อี เอ็ม เอส ศูนย์ศูนย์ห้า ไอ้ตรงนี้ไว้ขายหน้าร้านนะครับ สมมติว่าเราจะมีพวก ซองจดหมายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถทำตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้นะครับ เราไม่ต้องมานั่งทำหน้าร้านครั้งหนึ่งแล้วก็มาทำไปรษณีย์ครั้งหนึ่ง เราสามารถสรุปพร้อมกันได้เลย พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ คราวนี้เราเลือกน้ำหนักครับ เราใส่โซนน้ำหนักนะครับ แล้วก็ใส่น้ำหนักไปอีกรอบหนึ่ง เช่น หนึ่งพัน กรัมครับ หนึ่งพันสองร้อย กรัม อ่ะ มันจะขึ้นมาครับว่า หนึ่งพันสองร้อย กรัม คือ หนึ่งจุดสอง กิโล ค่าบริการเท่าไหร่นะครับ มีการส่งตอบรับหรือเปล่า ก็จะมีค่าบริการตอบรับ ไม่มีก็คือไม่มีครับ มีแบบลงทะเบียน ถ้าใครเคยส่งไปรษณีย์ไทยก็จะเข้าใจนะครับ ว่าจะมีการตอบรับแบบ อี เอ็ม เอส กับลงทะเบียนนะครับ รหัสอ้างอิงนะครับ รหัสอ้างอิงก็เป็นรหัสที่เป็นแท็กไปรษณีย์ที่เขาเอามาให้นะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ที เอช รหัสไปรษณีย์ครับ เนี่ยก็จะขึ้นเลยตามเขตนะครับ ชื่อเบอร์โทรผู้รับครับ นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกแล้วก็พิมพ์ใบเสร็จนะครับ มันก็จะมีดินสอ สอง บี นะครับ ที่เราสั่งซื้อไป ที่จริงแล้วก็จะเป็นพวกซองไปรษณีย์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ค่าส่งเท่าไหร่ นี่ครับ ก็รวมแล้วเท่าไหร่ครับ ก็ค่าส่งนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ดินสอ สิบ บาทก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ แล้วก็มาดูหน้ารายงานครับ ค่าส่งไปรษณีย์ นี่ครับ เราสามารถไปกำหนดทุนตรงนี้ค่ากำหนดไปรษณีย์ได้ครับว่าไปส่งที่ไปรษณีย์เนี่ยไปสิบสองบาท แล้วเราขายที่หน้าร้านอ่ะร้อยห้าสิบสองก็ได้กำไรเจ็ดสิบบาท ประมาณนี้ครับ นี่ก็เสร็จสิ้นระบบสามระบบนะครับ ในตัวเดียวกันเลยครับ ก็มีระบบ ขายหน้าร้าน จ่ายบิล แล้วก็ส่งไปรษณีย์นะครับ ในระบบเดียวกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อไปใช้งานไปขายต่อ หรือว่าจะเอาไปทำโปรเจคจบ หรือว่าไปดัดแปลงยังไงก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ